ครับอันนี้คือการมาตัดผมทรงหวีรองอเมริกันเลิฟดูนะครับผมยังไม่ตัดด้านหลังครับ ดูด้านหลังนะครับผมยังไม่ตัดนะ ปึ๊บ ถ้าเราจะดูด้านหลังด้านหน้าด้านข้างจะเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้วิธีตัดของผมนี่ผมจะตัดโดยวิธี ใช้เบอร์สอง นะครับ เบอร์สองเป็นตัวตัดนะครับใส่เบอร์สอง คือคือค่อยๆตัดนะครับไม่ต้องใจร้อนใช้เบอร์สองนี่ไถรอบหัวเลยนะครับ ไถรอบหัวเลยเบอร์สองนะดูนะครับ ปลดเบอร์สองออกเอาเบอร์หนึ่งใส่ครับ ปลดเบอร์สองออกเอาเบอร์หนึ่งใส่คนที่มาตัดนี่เดินทางมาจากกรุงเทพเพิ่งขึ้นเครื่องบินได้เมื่อวานนี้ครับมาจากประเทศฮอลแลนด์ครับ แต่หน้าตาเหมือนคนญี่ปุ่น ดูนะครับ ชื่อไม่บอกนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนสงวนลิขสิทธิ์ ดูหน้าตาเขาก็ได้ครับเนี่ย หน้าตาเขาดีมาก ครับพอใช้เบอร์พอใช้เบอร์เบอร์สองเบอร์หนึ่งแล้วก็ใช้เบอร์ศูนย์จุดห้า ไม่ต้องใช้สายนะครับตัวนี้เป็นของ ที่อย่างดีเลยครับเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ใช้เบอร์ ศูนย์จุดห้า เป็นตัวเก็บ ครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็เช่นเดียวกันนะครับทำเหมือนกัน ครับ สวัสดีครับ